True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรคู่คู่ซ่าเพชรจ้าและภูมิ
คุณผู้ชมครับ เมื่อทุกวินาทีมีคุณค่า จงรักษามันไว้ให้ดี
เพราะว่านี่คือ The 60 Second Game
60 วิ
60 วิพิชิต
พิชิตแสน สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมและคุณภูมิใจนะครับเรานี่ตั้งแต่มีรายการนี้ขึ้นมาทาง True4U เนี่ยนะครับเราเจอกันทุกวัน
ถูกต้อง
คุณผู้ชมนี่เห็นหน้าเราทุกวันกับเกมสนุกๆที่มีเกมใหม่ๆมาอัปเดตให้ตลอด
ถูกต้องแล้วนะครับต้องขอบอกเลยว่าครีเอทีฟของเราช่วงนี้นะฮะก็เรียกว่างัดเกมใหม่ๆออกมาให้สำหรับคุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อกันนั่งปั่นกันแบบหัวฟูเลย
อย่างตอนแรกเนี่ยพอเรตติ้งเริ่มขึ้น
ครับ
ครีเอทีฟหัวประมาณนี้ตัวนี้หัวครีเอทีฟเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
หัวบานครับ
ก็สนุกสนานกันเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเองนะครับอยากแจกให้นะเอาละครับตอนนี้บรรยากาศน่าจะเข้มข้นเลยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราไปสนุกกันต่อเลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจากทางบ้านคุณโจบานาทัศน์ช่างภาพอิสระขี้เล่นและเจ้าของร้านทำเบเกอรี่เดี๋ยววันนี้คุณโจบอกจะหอบเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ไปให้คุณแม่นะครับ
ต้อนรับนะครับแขกรับเชิญจากทางบ้านของเราคุณโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห คุณโจทุกวันนี้ประกอบอาชีพอะไรครับ
ถ่ายรูปทั่วไปครับ แล้วก็มีอาชีพเป็นของตัวเองก็คือทำเบเกอรี่ครับ
ทำเบเกอรี่ด้วย
อ๋อ เหรอทำขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ทำเป็นขนมปังครับ
อ๋อ
เป็นสายขนมปังครับ
อ๋อเหรอขายอยู่ที่ไหนยังไง
ขายอยู่ที่อยุธยาครับ เป็นตลาดนัดเล็กๆแถวบ้านครับ
โอ้เหรอ
ทำเองเลยกับมือ
ทำเองครับผมทำเองกับแฟนสองคนครับ
ทำกับแฟนก็จะเป็นแผงขายอยู่ที่นั่นเลย
ใช่ใช่ครับ จะมีแค่อาทิตย์ละวันเท่านั้นเองครับ
ขายอาทิตย์ละแค่วันเดียว
ใช่ครับ วันอาทิตย์
ขายวันอาทิตย์เขาจะซื้อขนมปังแล้วนี่คือไปให้อาหารปลาอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกครับผม
ครับผม ยับ อาหารเขาอันนั้นเขาอร่อยเขาเอาไปทานเอง
เอาทานเองดีกว่าครับ
ครับผมอย่าพูดถึงเรื่องให้อาหารปลาเลยครับเพชรจ้าครับผม
วันนี้อยากจะได้อะไรกลับบ้านดูคลังสมบัติเลยดีกว่าครับ ชิ้นแรกเลยที่อยากจะหิ้วออกมาคืออะไรครับคุณโจ
เครื่องซักผ้าครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
แม่อยากได้
อ๋อคุณแม่อยากได้
รอดูรอดู
ดีครับ
เตรียมความพร้อมมาไหมวันนี้
เตรียมครับผม
โอเคจุดสตาร์ทเจอกันมา
เชิญเลยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันเกมแรกคุณโจนะครับที่ The Random
ก็ขอให้เป็นเกมง่ายๆแล้วกันนะครับตอนนี้จะได้ผ่านเข้าไปในรอบลึกๆเกมแรกนะครับ The Random ได้ทำการเลือกให้คุณโจได้แก่เกม โลโก้ยักษ์ครับ
เกมโลโก้ยักษ์เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบชิ้นส่วนโลโก้ยักษ์เพื่อนำไปต่อเป็นรูปโลโก้รายการถ้าทำสำเร็จภายในเวลา 60 วินาทีถือว่าผ่านครับ
เกมแรกกันเลยดีกว่าธรรมดาแล้วมีประสบการณ์พวกการต่อจิ๊กซอว์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
มีครับมีครับชอบต่อพวกโมเดลอยู่ครับ
โอ้ยสบายอยู่แล้วสิ
ใช่
นี่มั่นใจไหมจอด่านแรก
มีแค่5ชิ้นเองจิ๊กซอว์เรา
มั่นใจครับ
คือถ้าต่อไม่สำเร็จนี่คือโง่เลย จริงมีแต่คนทำได้หมด
ยกเว้นผมหรือเปล่า
ได้อยู่แล้ว60 วินาที
แล้วเป็นการกดดันเป็นการกดดันไง
ไม่เคยมีใครที่ทำไม่ได้ไม่เคย
คุณช่วยกดดันอีกกดดันอีก
คืออย่าใช้คำว่าโง่เดี๋ยวมาดูน่าเกลียด
พูดว่าอะไรฮะ
อะไรเนี่ยคุณผมไม่อยากจะใช้ศัพท์พวกนี้เด็กๆดูรายการของเราเยอะ
มีความมั่นใจเท่าไหร่ครับ0 100
100ดีครับ
เต็ม100โอเคคุณโจ้ป่ะ standby
standby เลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าความสามารถของคุณโจเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้
วัวเลยครับคุณผู้ชมครับผม ลองมา ยังอาจจะเป็นเพราะว่าตื่นเต้นไงเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านมาเนี่ยหลายหลายคนไม่เคยออกทีวี อาจจะตื่นกล้อง เราจะพยายามเดี๋ยวพี่จะพยายามตะโกนเวลาให้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราตามสบายของเราไปนะพยายามมีสติกับมันคุณผู้ชมครับฟรีแลนซ์เขาบอกกันว่าเป็นอาชีพที่ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
เกมของเราก็เป็นเกมที่ วัดเรื่องของสติปัญญาเรื่องของพละกำลังเรียกว่าวัดครบถ้วนเหมือนกัน อาชีพนี้น่าจะเหมาะกับเกม 60 Second ของเรา
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าเพื่อน
ลุยกันเลยครับกับเกมแรก The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1, go!
มาแล้ว
ลองดูดีๆลองดูดี
ๆโอ้ยอย่างนี้ได้แล้ว
ๆแรงดีแรงดีแรงดี
ไม่ยากเลย โอ้โห มาแบบนิ่มๆเลยครับนิ่มๆ
เวลาเหลือเฟือ
เรียบร้อ
ไป
ย
30 วิโจใจเย็นๆช้าๆได้ช้าๆช้าๆได้ใจเย็นๆ
มาแล้วครับ ไปเอาเครื่องซักผ้าจริงด้วย
เอามาเลย เหลือ 20 วิเห้ลือ
โอ แบกมาแล้ว มาแล้ว
โอเค
แหมเกมแรกเนี่ยคุณโจต่อไปยิ้มไปดูอารมณ์ยังดีนะครับเนี่ยซึ่งการวางแต่ละชิ้นของเขาดูทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเมื่อเวลาเหลือๆแบบนี้คุณโจก็ไม่รอช้ามองซ้ายมองขวาแล้วอุ้มเครื่องซักผ้าออกมาก่อนเลยครับ
โอ้นี่ทำเพื่อคุณแม่นะคุณผู้ชมครับผมในรอบแรก
ต้องถามว่าทุกวันนี้คุณแม่ซักผ้าด้วยยังไงซักมือ
ซักเครื่องนี่แหละครับแต่มันเก่าแล้วครับ
อ๋อเครื่องเก่าแล้ว
อ๋อ ก็เปลี่ยนให้คุณแม่ไป
ใช่ครับ
ตามที่บอกมาตั้งแต่ต้นเลยคุณผู้ชมครับเกมแรกผ่านไปง่ายๆรับไปเลยเครื่องซักผ้า10 กิโล
ยินดีด้วย เป้าหมายต่อไปคิดว่าจะไปเอาทีวี
ใช่ครับ
รอบหน้านี่เพื่อตัวเองแล้ว
เพื่อตัวเอง
ที่บ้านนี่มีสมาชิกกี่คนมีใครฝากของอะไรมาบ้าง
หลายคนครับ
มีฝากมาเยอะเหมือนกันนะ
แฟนอยากเอาอะไรไปฝากแฟน
เยอะ เอาเป็นสมาร์ทโฟนด้วยครับ
สมาร์ทโฟนให้แฟนคุณพ่ออะไรคุณพ่อดี
คุณพ่อเป็น มอเตอร์ไซค์สักคันดีกว่าครับ
เนี่
มอเตอร์ไซค์สักคันน้องสาวมีไหมน้องสาวมีไหม
ย
มีพี่สาวครับ
มีพี่สาวอะไรพี่สาว
เอาเป็นสายยางมาดีกว่าครับ
ให้สายยาง เอาสายยางไปพี่สาวล้างอะไรอะโจ
ทำไมอ่ะ
เอาไปล้างอะไร
ล้างรถล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นหนุ่มที่น่ารักนะครับมาถึงก็คิดถึงสมาชิกในครอบครัวกันก่อนมาช่วยกันเชียร์ต่อไปดีกว่าตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ของรางวัลทุกชิ้นที่คุณหยิบมาได้เนี่ย ยังไม่ใช่ของคุณจนกว่าคุณจะบอกว่าพอแค่นี้ไม่เล่นต่อแล้ว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นพี่ต้องถามคำถาม standard ของรายการของเรา คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
ไปต่อสิครับผม
ดัก
ไปต่อสิครับ
โอเค
เลย เชิญเลยครับที่จุดเดอะแรนดอม
ผ่านไปสบายๆในเกมที่ 1 ซึ่งคุณโจก็สามารถคว้าเครื่องซักผ้าไปให้คุณแม่ได้สำเร็จครับ
คุณผู้ชมครับส่งกำลังใจให้กับหนุ่มฟรีแลนซ์จากทางบ้านของเราด้วยนะครับเกมต่อไปจะพบกับอะไรไปลุ้นกันที่ The Random
The Random มาแล้วครับ เกมที่2นะครับเมื่อกี้การต่อโลโก้ยักษ์ผ่านไปอย่างง่ายดายใช้เวลาแค่30 วินาที เรามาดูกันดีกว่าครับเกมที่2ได้แก่เกม
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันว่าคุณโจจะแรนดอมได้เกมอะไรกันครับ
มาแล้วครับ เกมที่2นะครับเมื่อกี้การต่อโลโก้ยักษ์ผ่านไปอย่างง่ายดายใช้เวลาแค่30 วินาที เรามาดูกันดีกว่าครับเกมที่2ได้แก่เกม น็อตพิฆาต
เกมน็อตพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องไขน็อตออกให้หมดตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีถ้าทำสำเร็จถือว่าผ่านนะครับ
มาโจมาดูใกล้ๆมา
นี่แหละครับ
การรับงานฟรีแลนซ์ของเรามีบ้างไหมที่แบบว่าต้องเข้าไปช่วยซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรเงี้ย
น็อตพิฆาต
มีครับมีครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้เครื่องไม้เครื่องมือคุ้นเคยไหม
ได้อยู่ คุ้นเคยครับ
ปกติซ่อมรถเองอะไรอย่างนี้เองไหมถอดนู่นถอดนี่อ่ะ
มีครับถอดได้แต่ใส่ไม่ได้ครับ
อ๋อ โอเคเหมือนผมเลย
กี่ตัว1 2 3 4 5 10
13 ตัว
13 ตัว เฉลี่ยก็ต้องให้อยู่ได้ประมาณสัก4 วินาทีต่อตัว ประมาณนี้
โอ้ยดูแล้ว
น่าจะสบายอยู่
ตกรอบแน่
ได้อยู่ผมเชื่อเขาได้อยู่ผมเชื่อในอาชีพฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ก็ถ่ายภาพคุณ
ฟรีแลนซ์นี่ทำได้ทุกอย่าง เขาบอกมาแล้วว่างานแบบนี้ผ่านมาแล้วกล้วยๆใช่ไหม
ใช่ สบายครับ
เหรอ
มองคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแววตาที่มั่นใจ และบอกว่าสบายมากครับผม
สบายมากครับงานนี้
ถ้าเกิดตกรอบนี่หมาเลยนะ
จำสีหน้านี้ไว้ตอนตกรอบครับคุณผู้ชม
ตกรอบนี่หมาเลยนะ
โจครับขอให้โชคดีจุดสตาร์ทครับ
เจอเลยครับ
ลูกผู้ชายเสียอะไรก็ได้ห้ามเสียความมั่นใจคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยหนุ่มฟรีแลนซ์ทางบ้านของเราด้วยกันเลยกันนะครับ นี่คือเกมที่2ของเขาแล้วกับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1, go!
ไป
10 วิแล้วผ่านไป10 วิ
ยัง มาแล้ว
5 วิ15 วิ
15 วิ เขาใช้เทคนิคการขันออกมาก่อน
โอเค
แล้วค่อยมาลูดทีหลังโอ้โห
ไปเลย
สแคต
เหลืออีก35 วิได้อยู่ได้อยู่โอ้
ว่องไวมากว่องไวมาก
30 วิครึ่งทางแล้วเรามาเกิน
ว่องไวมากว่องไวมาก
ครึ่งทางแล้ว
เวลาเหลืออยู่ประมาณ25 วินาที
ได้อยู่ได้อยู่สบายสบาย
โอ้ไวมากไวมาก
เหลือ20 วิได้อยู่ได้อยู่สบายสบาย
โอ้โห 18 วิ
ไป
ไป โอ้โหฝีมือ
มา10 วินาที
9โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว
สุดยอดจริงๆครับกับเทคนิคขันให้น็อตออกมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้มือปั่นออกมาพร้อมกันมาลีลามือของคุณโจเนี่ยต้องบอกเลยว่าเร็วจริงๆเลยครับเมื่อทำไวขนาดนี้คุณโจก็วิ่งยิ้มหวานเข้ากอดทีวี LED ออกมาชิวๆซะเลยครับ
รอบที่ 2 คุณโจรอรับไปทีวี LED 42 นิ้ว
ยินดีด้วยอันนี้นี่คือทำเพื่อตัวเองแล้วอันนี้ทีวีเอาไปใช้แล้ว
ใช่ครับ
หลายมากเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างยากลำบากขนาดไหน
เทคนิคเขาดีนะ
ยังไง
ก็สแคตออกเลย
ใช่ครับถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเราจะได้ทีละสองตัวคู่กันเลย
ไม่เอามือ
โอ้ออกทีละ2ตัวเลยเกมของเราบางเกมดูง่ายแต่ถึงเวลาจริงแล้วถ้าเกิดไม่มีสติ
ครับ
ไม่ได้มีการวางหมากที่ดีก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
จริง
คุณแม่ได้แล้ว ตัวเองได้แล้ว ยังเหลือคุณพ่อพี่สาว ตอนนี้เก็บสะสมไว้2ชิ้นแล้วนะครับมีเครื่องซักผ้า10กิโลแล้วก็ทีวี LED 42 นิ้วถามว่าคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ จอ
ไปต่อสิครับผม
โอเค มาเลย
ผ่านไปแล้ว2เกมเห็นฝีมือของหนุ่มโจแล้วไม่ธรรมดาเลยซึ่งรอบนี้ก็รับทีวี LED 42 นิ้วไปได้ครับ
เอาคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันเกมที่3ของเราจะยากลำบากหรือจะง่ายขนาดไหนที่ The Random
ไปดูกันดีกว่าครับ The Random ทำการเลือก เกมด่านที่ 3 ให้กับโจ และผลออกมาได้แก่ เกม ลมปราณพิฆาต
เกมลมปราณพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องเป่าลูกสนุกให้ลงหลุมตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีนะครับ
มาเชิญกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้นี่คือเกมปานพิฆาตครับ
ลมปราณครับ
ใช่
ลิ้นไก่สั้นเพื่อนผมลิ้นไก่สั้นขอประทานโทษนะคุณผู้ชมครับ
พูดเร็วเกินไป
ครับผมชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
นมปราณพิฆาต
ครั้งนี้พูดถูกแล้วครับ
ใช่
ครับผม
โอ้ย
ลมปราณครับผม
เกมนี้ง่ายๆตามกติกาก็คือ เอาลมของเราเนี่ยเป่า
ลองดูได้ลองดูลองดูลองเป่าดู
ไหนๆเดี๋ยวพี่ดูทำเลให้ก่อนดูทำเลให้ก่อน ต้องลงแค่2หลุมนี้เท่านั้น
ครับผม
ปกติเคยแทงสนุกไหม
เคยครับ
เราต้องแบบมีองศาเป่าปื๊ดมาลงนี่เลยลองดู
เป่าไล่มาได้เป่าไล่มาอย่าให้ปากโดนเท่านั้นอ่ะ
โอ้โหแปรงฟันมาเนี่ยตอนเช้า
ห่างเป็นเมตรได้กินอีกเหรอ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอลองดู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 
โอเคครับ
ขึ้นตาเลยขึ้นตาเลยโจ
โอ้โห ขมคอเลยไม่ต้องซ้อมแล้ว
เอาไว้ที่เดิมมาแล้วกัน
พร้อมไหมครับ
หนักใจไหมกับเกมนี้
ค่อนข้างครับ
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวได้แต่ไม่ถอยครับ
กลัวได้โอ้ ปรบมือหน่อยคุณผู้ชมปรบมือหน่อย
เขาไม่ตกรอบด้วยเกมง่ายๆแบบนี้หรอก
คุณว่าผ่านได้ไหม
ผ่านได้เกมนี้ คือถ้าตกรอบก็คือ
ผมก็ว่าได้
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเกมนี้
ได้กลับบ้านแน่
ใช่ เด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะมี เขาเรียกตอนเด็กๆจะเล่นเกมปั้นดินน้ำมันแล้วเป่าดินน้ำมันก้อนกลมๆไง
ใช่ เป่ากบเป่าอะไรอย่างงี้
มีเทคนิค
พี่เชื่อว่าโจทำได้ขอให้โชคดีจุดสตาร์ทครับ
เชิญครับ จัดเลยดีกว่า
สำหรับตอนนี้เป็นกำลังใจให้หนุ่มโจของเราด้วยกับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1, go!
แพ้ง่าย
โอเค5 วินาทีเอง เหลือ โอ้ยเหลือ45 วินาทีเหลือจอมา สบายสบาย
ง่ายเลยนะฮะ
35 วินาที
เหลือเวลาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับโจ
ล็อกมอไซค์เลยล็อกมอไซค์เลย30วินาที
เรียบร้อยครับ
ล็อกกุญแจมอไซค์เลย หยิบมา2 พวง ไขเลยไขโซ่หลุดข้างหน้าข้างหน้าล้อหน้า25 วินาทีเดี๋ยว10 วิเดี๋ยวบอก20 วินาทีไขเยอะ15 วินาที
เอาพี่เตรียมสายยางไว้แล้วเผื่อไขไม่ได้
10 วิโจมาก่อนออกมาก่อน หาอะไรออกมาก่อน เอา
มาแล้ว
โอ้โห
ดูคุณโจเนี่ยฟิตเหลือเกินครับแหมพลังปอดแกเนี่ยดีจริงๆ เล่นเป่าลูกสนุกลงหลุม4ลูกใช้เวลาไปแค่30 วินาทีเท่านั้น เห็นเวลาเหลือๆแบบนี้คุณโจก็จะเอารถจักรยานยนต์ออกมานะสิครับ แต่เมื่อจังหวะไม่เป็นใจสุดท้ายก็เอาสมาร์ทโฟนออกมาก่อนครับ
คุณรีบ
ผมอุตส่าห์เตรียมสายยางไว้ให้เขาแล้วนะ
จนคุณลืมดูคุณคว้าอะไรออกมาเพชรจ้าโอ้สงสารน้องมีอยู่2 อันคว้าผิดอันมาวะเนี่ย
ไม่อันนี้โทรศัพท์มือถือ
อ๋อโอเค
แต่เครื่องนี้เสียแล้วนะ
เครื่องนี้ใช้ได้อยู่
ใช้ได้เหรอ
อ๋อโน่คว้าเครื่องคิดเลขมาคุณผู้ชมครับผมเป็นผู้ชายที่น่ารักตามสัญญาบอกว่าจะทำเพื่อแฟนในรอบนี้
ครับ
แฟนรับไปสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่อง
ถือว่าตอนนี้เนี่ยสมบัติของคุณเนี่ยก็เริ่มมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เมื่อสักครู่นี้เห็นวิ่งเข้าไปพยายามที่จะล่ามอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ไขสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จครับ
ยังไม่เสร็จลองใหม่ครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้เสียบเข้าไปลองกี่ดอกแล้วกุญแจ
3 ดอกครับ
ยังไม่ออกสักดอกเลย
ใช่
แสดงว่าดอกสุดท้ายเมื่อกี้เวลาไม่ทัน
ดวงไม่มี
เดี๋ยวรอบหน้าลองอีกรอบหนึ่งเอาให้ได้เพื่อคุณพ่อ
คิดว่าจะผ่านไปถึง ด่านต่อไป
ก็ถ้าไขไม่ได้ก็สายยางเพื่อพี่สาวก่อนไง
เขาอาจจะเล่นเกมแล้วแพ้ตกรอบในเกมที่ 4 ก็ได้
ผมเชื่อว่าเขายังทำได้อยู่
อ๋อเหรอ
สะสมอยู่3แล้วนะเครื่องซักผ้าทีวีสมาร์ทโฟนคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ ผมบอกได้เลย นี่หลอกล่อให้ไปถึงเกมไกลๆแล้วไม่ได้อะไรกลับบ้านนะครับ
ไปต่อครับมอไซค์พ่อรออยู่
เรามาสรุปเกมที่ 3 เกมลมปราณพิฆาตซึ่งคุณจอก็รับสมาร์ทโฟนเป็นของรางวัลสะสมไปได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันกันต่อใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
ชะตากรรมของโจ ขึ้นอยู่กับจุดนี้ครับนั่นก็คือ The Random นั่นเอง
The Random ทำการเลือกเกมที่ 4 ให้กับโจครับแล้วผลออกมา ได้แก่เกม จุดโทษมรณะครับ
เกมจุดโทษมรณะเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องปั่นจิ้งหรีดกับลูกฟุตบอลตามรอบที่กำหนดหลังจากนั้นต้องเตะฟุตบอลให้เข้าประตูให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ตอนนี้ต้องมาถามกันว่าปกติไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนบ้างหรือเปล่า
เตะครับ
เตะนะ
งั้นถือว่าสบายแล้วโจครับถ้ามีทักษะเรื่องการเตะบอลอยู่แล้วไม่น่ายากคุณผู้ชมลองดูระยะทางประมาณสัก2 เมตรครึ่งนะครับ ที่จะเหนื่อยก็คือการปั่นจิ้งหรีด แล้วก็ตั้งสติให้ได้ คุ้นเคยกับการเล่นปั่นจิ้งหรีดอะไรพวกนี้ไหม
ไม่คุ้นครับ
เป็นคนเวียนหัวง่ายไหม
ใช่ครับ
เป็นคนเวียนหัวง่ายนะ
งั้นคุณต้องตกรอบแน่ๆ <laughs> ผมเตือนคุณแล้ว
แนะนำให้คุณปั่นจิ้งหรีดแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเตะ ค่อยๆพยายามหายใจลึกๆจนสติคุณกลับมาก่อน แล้วคุณค่อยเตะพลาดแล้วค่อยกลับบ้าน
ไม่ไปเชื่อเขาเขาหลอกให้กลับบ้านมันไม่ได้อะไรมาหลายคนแล้วหมุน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 เสร็จวิ่งมาเตะเลย
ครับผม
วัดดวงไปเชิญเลยดีกว่าครับที่จุดสตาร์ทนะฮะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ขอให้โชคดี The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1 go!
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้ย
9หันมาอีกที10โอเค
เวลาดีเวลาดีหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
วิ่งไปเตะเลยวิ่งไปเตะเลย
ดูนาฬิกาดูนาฬิกา
โอ้ยเวลาจะหมดเวลาแล้วเตะเลย เตะเลยโจ
ลองดูเลยดีกว่าเผื่อไม่ได้จะได้หมุนใหม่ โอเค
อ้าวโอ้โห
ใจเย็น30 วิใจเย็น
ง่ายๆแบบนี้
เฮ้ย
กุญแจอยู่ที่เดิม25 วิใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเร็ว
22 วิ
โอ้ยเขาเตะแบบง่ายๆเลยอ่ะง่ายๆ
ใจเย็นใจเย็น15 วิ15 วิ10 วิออกมาก่อนออกมาก่อน
เอา
เกมนี้เนี่ยคุณโจไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเพราะโอกาสแค่ครั้งเดียวก็เป็นประตูทันทีครับหลังจากนั้นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปลองไขรถจักรยานยนต์อีกสักครั้งหนึ่งแต่เหมือนคุณโจเนี่ยแกจะยังไม่มีโชคเลยทำให้ต้องเอาแท็บเล็ตออกมาก่อนนะครับ
แล้วสายยางของพี่สาวอ่ะ
เมื่อกี้พี่สาวโทรมาครับบอกว่าอยากได้แท็บเล็ตแทน
อ๋อ
ดีกว่าครับ
ลิ้นสองแฉกนะแกเนี่ย
เปลี่ยนจากสายยางเป็นแท็บเล็ต
ใช่ครับ
โอ้โห
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่พยายามไขอยู่สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จครับ
ยังไม่สำเร็จอีกเหรอ
ลนลานนะเวลามันเร่งอ่ะ
แต่เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะฟรีแลนซ์ของเราวันนี้แสบกว่าที่คิดนะครับทางบ้านอย่าบอกนะฮะว่าเกมของเรายากนี่มาจากทางบ้านวันนี้คว้าไปเยอะแยะมากมายแล้วรอบนี้เอาแท็บเล็ตไปอีกหนึ่งเครื่องครับ
จริงจริง แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย มันเป็นแค่หน้าฉากคุณยังไม่ได้กลับบ้านหรอก
ครับ
จนกว่าคุณจะบอกว่าพอแค่นี้ถ้าในเกมต่อไปคุณยังทะลึ่งเข้าไปเล่นต่อ
มีแต่คนภาคภูมิใจในตัวคุณตอนนี้
ใช่พี่
นั่งงี้เลย
ระวังมีแต่คนสมน้ำหน้าถ้าแกพลาดเกมต่อไป
ถามเลยดีกว่าคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ พอแค่นี้
ไปต่ออย่าไปฟังทีมงาน
พอแค่นี้
อย่าไปฟังทีมงานเกมง่ายทุกเกม อย่าไปฟังทีมงาน
ตอบว่า
ไปต่อสิครับ
โอเค มาเลย
ผ่านไปในเกมที่ 4 กับเกมจุดโทษมรณะ ซึ่งคุณโจก็คว้าแท็บเล็ตเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับมาเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลุ้นกันต่อว่าคุณโจจะสามารถผ่านไปได้ไกลแค่ไหนใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
โจมองของไว้เลยนี่คือของเราสะสม และนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้มองมัน
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยเกือบติดแล้วเกือบติดแล้ว เอ้า
ไป